สวัสดีค่ะ รีวิวห้องนะคะทุกคน บรรยากาศเช้าวันที่สามวิ วิ วิห้องนอนรกรุงรัง นี่คือสถานที่กักตัวนะคะ ที่พัทยา วันที่สามแล้วค่ะ ที่เข้ามาอยู่สถานที่ก็ ห้องกักตัวก็สวยงามนะ ดีมากนะคะ ถือว่าโอเคเลยแหละสำหรับเราที่มากักตัวทางรัฐบาล ที่เขาจัดมาให้รกมาก ก็บอก โอ๊ย ตายแล้ว รกมากนะคะ ขออภัย ก็จะมี ที่ ชงกาแฟก็มีกาแฟกาแฟให้นะคะ เวลาเราเข้ามาจาก เอ่อ วันแรกอะค่ะ ก็จะยื่น กาแฟให้ถุงหนึ่งเลย เรามีกงมีกาเตรียมไว้ อันนี้ อันนี้ชงให้แช่น้ำไว้ ดีมาก ดีมาก แล้วก็มีตู้เย็นน้อยๆไว้ใส่อะไร ที่เป็นพวก ต้องแช่นะคะ พวกนมพวกน้ำ อันนี้ช็อกโกแลตซื้อมา นมน้ำนะคะ ก็มีน้ำเป็นแพ็คให้อย่างนี้เลยนะคะ ถังขยะ เวลาเรากินเสร็จเราก็ต้องมัดปากถุงขยะไปไว้นะห้องก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บ พนักงาน อันนี้คือตู้ ตู้เสื้อผ้า จุ๊บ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  เลิศมากค่ะ ขอบอก นี่คือประตูทางเข้ามา แล้วเราก็จะมาดูห้องน้ำ ตุ๊ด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 ต้องค่อยเข้าไป ห้องน้ำนะคะ โห นี่คือห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำนะคะ เสร็จปุ๊บก็จะ หลบมุมนิดนึง อันนี้ก็เป็นอ่าง ล้างมือล้างมือ ล้างหน้าแปรงฟัน นี่ มีอ่างให้แช่น้ำอุ่นด้วย เนี่ย สุดยอดมาก เดี๋ยวอีกมุมนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดม่านขึ้น ชุบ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  นี่ค่ะนั่นเป็นห้อง ห้องนะ ที่เป็นสองเตียงนอนนะคะ อันนี้คืออีก คืออีกฝั่งนั้นเป็นห้องนอน อันนี้คือห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ มันเป็นกระจกกั้นนะคะ แล้วก็มีม่านรูด ไม่ใช่ มีม่านตรงนี้ให้รูดลงขึ้นลงได้เวลาเราอาบน้ำอาบน้ำ อะไรเงี้ย นี่คือห้องน้ำนะคะ สุดยอด ถือว่าโอเคสำหรับคนที่จะมา กักตัวทางรัฐบาลที่จัดหาให้ก็ถือว่าโอเคมาก ถือว่าดีค่ะ พอใจพอใจอาหารก็อร่อยที่นี่มันเป็นโรงแรมเป็น โรงแรมแอนด์สปาดีมากนะคะ หลับสบายแต่ว่านอนไม่หลับสองคืนแล้ว นี่คืนนี่วันที่สาม ไม่หลับเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย มันเหมือนมันแปลกที่แต่มันไม่มีอะไรนะคะ มันดีมาก ถ้าใครที่เหนื่อยๆมีเพลียนี่หลับสบายเลย ไม่ต้องกังวล ซุบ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  ดีค่ะดี เสร็จแล้วเขาก็จะมีอะไรให้อ่ะ มีพวกแชมพูอาบน้ำยาสระผม มีแฟบให้เรา <laughs> มีเรียกแฟบด้วย ผงซักฟอก ยาสีฟันนะคะ นิดนึงที่อยู่ในถุง นี่ของเราเอามาเองด้วยก็มีสบงสบู่ที่ ที่ปั่นหู <laughs> มีที่ถุงครอบอาบน้ำด้วยนะคะ ดีค่ะ ดีมาก ใครที่จะมากักตัว จากทางรัฐบาลจัดหาให้คนที่มาจากต่างประเทศนะคะ ก็ ถือว่าโอเคนะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ห้องดี ได้วิวสวยด้วยฝั่งนู้นเป็นวิว วิวที่ธรรมชาติมาก ยิ่งตอนเย็น เย็นสบาย นะคะ อยู่คนเดียวนะคะ ห้องกักตัวแต่สองเตียง อยากนอนเตียงไหนก็เชิญค่ะ <laughs> กลางวันอีกเตียงนึง กลางคืนอีกเตียงนึง <laughs> ดีมากดีมาก ถือว่าคุ้มนะคะ อาหารเขาก็อร่อย เขาจัด เขาจัดอาหารให้ ให้ สามมื้อสามเวลาเลย ห้องรกนิดนึงขออภัย ชุบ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 นี่คือ ชแวบเบอร์ห้อง นี่ค่ะชื่อโรงแรม อุ้ยไม่ใช่ มันเป็นชื่อเบอร์ห้อง ชุบชุบชุบ ดีมากดีมาก สุดยอด พอใจค่ะพอใจ อืม ใครที่จะมา กักตัวจากทางรัฐไม่ต้องกังวลเลย มันรกนิดนิดนึงนะคะ ขออภัย <laughs> ทีวงทีวีก็ดูนะคะ นี่ให้ดูเรานิดนึง นี่คือกระจก ที่เป็นนั่งแต่งตรงแต่งตัวอยากทานข้าว ยังไม่เก็บเลย ข้าวมาส่งเมื่อกี้ ชึบชึบชึบนะคะ ดีค่ะดี อันนี้ก็เป็นฝั่งนั้นเป็นห้องน้ำที่เมื่อกี้เข้าไปในห้องน้ำนะคะเขาก็จะ เป็น เนี่ย ถือว่าดีมากเลยพอใจ อยู่สิบสี่วันนะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนมาก็ต้อง อยู่กักตัวกับทางรัฐสิบสี่วันนะคะ เท่าเทียมกันหมดเลย เราก็เฝ้าระวังอาการเราตรวจวัดไข้ทุกวัน นะคะ นี่ค่ะ ตรวจทุกวันนะคะ แล้วก็ส่งผลวัดอุณหภูมิให้กับทางแพทย์ในกลุ่มไลน์ที่เราจะมี อ่า ต้องส่งผลทุกวันทุกวันค่ะ ตามระเบียบ มีกฎระเบียบเคร่งมากนะคะ ห้ามออกนอกห้องนอกจาก เจ้าหน้าที่เขาจะโทรเข้ามาให้เรา ไปทำอะไรไปตรวจโควิดเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะ เขาก็โทรมาเรียกเป็นรายบุคคลให้ลงไปเพื่อที่จะตรวจโควิดนู่นนี่นั่นนะคะ อ่า ต้องอยู่ใน ต้องรักษาระยะห่าง อย่างมาก เขาเขามีเจ้าหน้าที่คุมเข้มอย่างดีห้ามออกนอกห้องเด็ดขาดนะคะ ถึงจะมีได้ยินเสียงอะไรที่เป็นกุ๊กกุ๊กกักคือเจ้าหน้าที่เขามา เจ้าหน้าที่เขามา อ่า เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่พนักงานนี่แหละทางโรงแรม เขาจะมาเก็บพวกขยงขยะหน้าห้อง อ่าแล้วก็หรือจะมาทำความสะอาดอะไรก็ตามที่เราได้ยินเสียงพวกห้ามออกไปเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเขาเขาจะไม่ให้ใกล้กันเลย ห้ามจนกว่าเราจะฟังแล้วมันเงียบแล้วถ้าเราถ้าเรารู้ว่าเออมันได้เวลาอาหารเช้าแล้วอย่างแปดโมงครึ่งเราก็ออกไปเอาอาหารรอให้เขามาส่งเสร็จเงียบเสร็จค่อยออกไปห้ามออกไปในทันทีที่ได้ยินเสียงมีคนเอาอาหารมาให้ นะคะมัน มันต้องทำตามระเบียบ ถ้าทำผิดกฎระเบียบเขานะคะเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเขาจะส่งเขามีกล้องส่องทางทางเดินทางหน้าประตูค่ะ ถ้าใครทำผิดใครออกมาทำอะไรใครไปหากันในห้องไม่ได้นะคะ เขาจะจับแยกออกส่งไป กักตัวที่สัตหีบเลยนะ ต้องทำตามกฎอย่างดีนะคะมีอะไรสอบถามก็คือกดศูนย์เข้าไปเลยค่ะโทรถามเจ้าหน้าที่อยากสั่งอาหารก็มีลงมีไลน์ add ไลน์เข้าไปนะคะ นี่คือรายละเอียดของทางโรงแรมว่าเราต้องทำอะไรมั่ง นู่นนี่นั่น เราเข้ามาในนี้มันไม่มี Wi-Fi เหมือนเขาระงับ Wi-Fi แล้วก็จะให้เราเบอร์ตัวนี้ค่ะเบอร์ เบอร์เพื่อที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้ใครที่มาแล้วไม่มีบงมีเบอร์อะไรเงี้ย แล้ว ก็ใช้เบอร์ตัวนี้โทรหายงหาญาติได้หรือ on เน็ต เฟซบุ๊กได้นะคะ นี่นี่คือเวลาเราสั่งอาหารเราต้องเก็บบิลไว้เขาจะเก็บ ก่อนก่อนเราออกอะค่ะมันจะมี ให้แจ้งว่าเออเราจะจ่ายตังค์ เสียตังค์ที่เราสั่งอาหารกรณีพิเศษนะคะ นี่คืออาหารที่เราสั่งกรณีพิเศษที่เราอยากทานอะไรเราสั่งได้ มีเขาจะมีเมนูนู่นนี่นั่นให้ในกลุ่มไลน์นะคะ ผมจะเห็นภาพอยากได้อะไรก็แคปภาพไปแล้วก็สั่งโทรลงไปเขาก็จะจัดหามาให้ นอกเหนือที่เราต้องการที่จะเอาแบบเสริมที่เราแบบว่าอยาก อยากทานอะไรส้มตำเอ่ยต้มยำเอ่ยมีทุกอย่างนะคะ เพราะเป็นโรงแรมที่เขาจัด บริการให้อยู่แล้ว แต่อาหารที่ที่ได้ฟรีจากทางรัฐ แล้วก็ทาง ทางโรงแรมเขาก็จัดให้สามมื้อเช้ากลางวันเย็นนะคะ เป็นอาหาร สามมื้อสามเวลา หรือใครอยากสั่งนอกเหนือจากนั้นอย่างที่บอกนะคะ โทรไปสั่งเลยค่ะ ดีมากเลยอยากได้น้ำโอลงโอเลี้ยงก็สั่งมากินสั่งมาดื่มได้ ห้ามออกนอกห้องเด็ดขาด ดีมากค่ะ รสรสโอ้โห โอเคนะคะ ใครที่มา กักตัวนี่ไม่ต้อง กังวลเลย ดูคลิปนี้แล้ว แต่มันก็แล้วแต่ว่า เออเขาจะส่งไปไหนก็ไม่รู้นะ แต่พอดีตัว ตัวนี้มาจากประเทศนอร์เวย์เดนมาร์กก็จะมาเขาส่งมาที่พัทยานะคะ โรงแรมนี้เลย มาที่พัทยาโรงแรมนี้เลยนะ อันนี้คือตรงข้างนอกนะคะ นู่นก็เป็นทะเลทะเล ไปทางนู้นเป็นทะเลนะคะ อุ้ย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 นู่น นี่ค่ะ อืม ตรงระบงระเบียงดี ห้อง ข้างๆก็เป็นคนที่มาด้วยกัน ชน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 สุดยอด เข้าไปเข้าไป โอเคนะคะ ใครที่ ดูคลิปนี้แล้ว ถือว่า คอมเมนต์ได้ อยากถาม อยากถามว่ามันเป็นยังไง อยู่ยังไง เวลากักตัว สิบสี่ วันเลยนะคะ เราไม่ต้องกลัวเหงากลัวอะไรหรอก เราเล่นเน็ต ฟังเพลงไป ดูทีวีไป คุยโทรศัพท์ ไปหาญาติหาพี่น้องก็ได้ แล้วก็ตอนเช้ามาดื่มกาแฟนี่ค่ะ ชมวิว เลิศหรูมาก นะคะ ก็จบเท่านี้ ดูคร่าวๆเผื่อสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ต้องการ สำหรับคนที่มาจาก ต่างประเทศเพื่อที่จะกลับไทย แล้วเราไม่รู้ว่า ในโรงแรมเป็นยังไงมั่ง นะคะ ก็ดูหลายๆคลิปนะ อาจจะมีคลิปอื่นที่เขาเคยมาแล้วก็ลงลงไว้นะ อาจจะเจอโรงแรมแบบไหนก็ว่าไป แต่ถือว่าโรงแรมที่นี่โอเคค่ะ อาหารอร่อยมากเหมือนกัน มันก็แล้วแต่ปากใครปากมัน <laughs> โอเคนะคะ จบเท่านี้ค่ะ